โอกาสที่จะได้หนึ่งหรือสอง ใครครับ เราเล่น
เฮ้ย
สิ่งที่คุณจะได้ชมต่อไปจากนี้ คือภาพที่คุณจะไม่มีทางได้เห็นในรายการ Hormones The Next Gen แล้วเราขอรับรองได้เลยว่าหลาย ๆ เหตุการณ์ คุณจะต้องไม่คาดคิดแน่ ๆ ว่าจะได้เห็นจากพวกเขาทั้ง สิบสอง คน ใน Hormones The Next Gen Out of Frame ในวันปกติของเหล่า Hormones The Next Gen ถ้านอกเหนือจากกิจกรรม Workshop แล้ว พวกเขาก็มักจะมีเวลาว่างสำหรับพักผ่อน และกิจกรรมสุดฮิตที่เป็นที่นิยมของวัยว้าวุ่นกลุ่มนี้มากที่สุดก็คือ
น้อยออก
เล่นซ่อนแอบ
มี นับแล้วนะ เลย ป๊อกปีโป้
และในขณะที่เกมดำเนินไปจนเกือบจะจบ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
กูไปหลบอยู่เลยนะกูขาดนะ หัวแตกเลยเหรอ รอเลยอะกำลังหลบหลบอยู่ โอ้ย งงตัวเอง
ไม่ได้ของมา
เอาใครเป็นละทีนี้
แกกับปีโป้
ดี หัวแตกไม่พอต้องเป็นอีก
แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดถัดมาเป็นเรื่องราวของความสวยความงาม ซึ่งแม้สาวห้าวอย่างเบบี้มายก็ยังดูเปลี่ยนไปเป็นสาวหวานอย่างคาดไม่ถึง เมื่อมีเครื่องสำอางมาอยู่บนใบหน้าของเธอ
ทำหน้าสวยใส่กล้องเลย
แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนที่สันทัดเรื่องการแต่งหน้าเป็นหนุ่มหล่ออย่างเจมส์นี่เอง
นี่อันนี้อะไรครับเจมส์เจมส์
อ๋อมันใต้ตาครับให้ใต้ตาขาว อันนี้คือแบบหน้าแบบหน้าใสอยู่แล้วก็แบบไม่ต้องอะไรมาก
เรามาดูผลงานของเขาหลังจากที่เสร็จแล้วกันเลยดีกว่า
เรามีนางแบบมานำเสนอครับ แต่งหน้า by เจมี่เจม
สวยค่ะ จบยัง
ยังครับ เรายังไม่ยอมให้หมดเพียงเท่านี้แน่ๆ
คนแต่งหน้าคนแต่งหน้า
ถ้าคิดว่าสวยก็ทำไปเลยครับ ในการ Workshop ของเหล่า Hormones The Next Gen มีคลาสให้เรียนร้องเพลงกับครูแหม่มสุการดา ซึ่งก็เข้าทางของเหล่าน้องๆเขาเลยครับ เพราะคิดไม่ถึงจริงๆว่า พวกเขาจะรักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อนนอน ออกกำลังกาย
ขอบใจนะที่เคยมีกัน คงถึงเวลายอมรับความจริง
ขึ้นไปอาบน้ำ
เด็กไปอาบน้ำเสร็จแล้วรีบมา
ขึ้นรถ
Sorry baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า
ลงรถ
Oh I just wanna be เธอเธอได้ยินไหม
หรือแม้แต่อยู่บนรถ
น้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยกันไม่ว่าอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่
คือร้องเพราะไม่ว่า
คือ
ใช่ร้องไม่เพราะ
แต่เราไม่เพราะเลย
ไม่ตรง
อยากจะให้น้องได้เข้าคลาสครูแหม่มมากกว่านี้
มาถึงเรื่องคาดไม่ถึงในคลาส acting กันบ้าง ในวันนี้ครูเงาะรสสุคนได้ให้ทุกคนจับคู่ และออกมาเล่นเป็นแฟนกันหน้าชั้นเรียน และทุกคนก็ต่างได้จับคู่เป็นชายหญิงกันอย่างปกติ ยกเว้นแบงค์และเจมส์ที่ต้องจับคู่เล่นเป็นแฟนกันเอง พวกเขาจะมีเขินอายกันบ้างหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ
ไม่ ไม่ ไม่
ออกไป
ฟังเราก่อน
มันดีมาก
คือเรามีเหตุผลเว้ย
มันดีมากใช่ปะ
คือฟัง
ที่แบบคนอื่นอะฮะกูรักมึงมากขนาดนี้แล้วมึงทำกูอย่างนี้เหรอ
เรารู้ได้ยังว่าเราไปเอาคนอื่นอ่ะเธอมีเหตุผลบ้างดิ
เคยเข้าใจ
มีหลักฐานป่าวะ
และด้วยความที่แบงค์และเจมส์เล่นรับส่งอารมณ์กันอย่างถึงพริกถึงขิง เรื่องราวความรักของพวกเขาก็เลยเริ่มเข้มข้นขึ้น จนเพื่อนๆคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว
กูออกไปมึงออกไปอย่ามายุ่งกับกู
มันได้มึงทุกอย่างอ่ะมึงฟังกูก่อนดิวะ
แล้วกูทำมึงเหรอแล้วที่กูทำกับมึงอ่ะฮะมึงเห็นกูอีกใช่ไหมกูบอกแล้วใช่ไหมกูไม่ชอบมันอ่ะแล้วกูทำกูอย่างเงี้ยฮะมึงเห็นหัวอกกูไหมฮะมึงเห็นหัวกูไหมมึงไปเลยมึงต้องมายุ่งกับกูถ้ามึงไปรักมันแล้วออกไปมึงไปกับมันเลยมึงไปกับมันเลยมึงอย่ามายุ่งกับกู
ขอโทษ มึงฟังกูก่อนดิ มึงฟังกูก่อนดิ กูไม่ได้ไปดูกูไม่ได้ไปมีอะไรกับมันจริงๆมึงไม่ฟังกู
แม่ฝีมือการแสดงของทั้งคู่เนี่ย เล่นดีกันจนนึกว่าเป็นแฟนกันจริง ๆ เลยนะครับเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นจริง ๆ และถ้ายังจำกันได้กับการพักผ่อนอันสนุกสนานที่ซานโตรินีปาร์คชะอำของเหล่า Hormones The Next Gen ทั้ง สิบสอง คน ทุกคนต่างสนุกสุดยอดกับเครื่องเล่นต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะ G-Max Giant Swing ซึ่งในรายการที่ออกอากาศ คุณอาจจะเห็นหน้าความสนุกสนานของเขาแต่ละคนไม่ชัด วันนี้เราเลยจะเอามาให้คุณได้ชมกันแบบจะๆไปเลยว่า แต่ละคนสนุกกันขนาดไหน
หนึ่งสองสาม
ยังอ่ะ
ทำไมไม่ได้
ปล่อยมือก่อนไหม
เฮ้ยกดแล้วไม่ได้
ดึงหัวตัว หนึ่ง สอง
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
และก็ยังมีคนติดใจอยากเล่นอีกรอบ ประกอบกับทีมงานบางคนก็อยากเล่น เราเลยมีภาพความสนุกเพิ่มเติมมาให้ชมครับ
เอาแล้วนะครับ ไปไปดิ
แต่ละคนเนี่ยนั่งเหวอกันหน้าตาดูไม่จืดกันเลยทีเดียว แล้วเรื่องคาดไม่ถึงถัดมาเกิดขึ้นในคืนก่อนทำ showcase กับพี่เอสคมกริตทีมงานต่างก็กลัวว่าน้องจะเครียดกับการเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ จึงได้เดินเยี่ยมเยือนน้องๆทุกคน ที่น่าจะกำลังฝึกซ้อมบทของตัวเองกันอย่างขมักเขม้น
ก็ตอนแรกตื่นเต้นนะครับ แต่ว่าพี่เอสเขาบอกว่าให้ relax ก็เลยต้อง relax
พรุ่งนี้บทเป็นไงบ้าง
ยังไม่เป๊ะเลยครับ เดี๋ยวจะซ้อมอยู่ รอ relax ก่อน เดี๋ยวค่อยซ้อม
ทำอะไรอยู่ครับ
ทีวีครับ
เราได้ซ้อมบทเยอะหรือเปล่า
ซ้อมเยอะค่ะ เยอะนิดหน่อย แบบพอประมาณค่ะไม่มากไม่น้อยเกินไป
รอนานครับ ซ้อมมากเดี๋ยว เดี๋ยวเราจำก็เลย ไปลุ้นเอาพรุ่งนี้เลยแล้วกัน
แหมคาดไม่ถึงจริง ๆ เลยครับ ว่าแต่ละคนจะ relax กันได้ขนาดนี้ และหลังจากที่เหล่า Hormones The Next Gen เหลือกันอยู่ หก คน ก่อนการประกาศผลว่าใครจะได้เป็นตัวจริงใน Hormones ซีซั่นสอง หนึ่งวัน พวกเขาก็ได้มาพักผ่อนเปิดสมองกันที่เขาใหญ่ แบบสนุกสุดเหวี่ยงไปเลย
เจมี่เจมส์ ซูเปอร์แซ่บเปอร์
และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับกิจกรรมทางน้ำแบบนี้ก็คือการดำน้ำแข่งกัน มาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นสุดยอดนักดำน้ำที่อึดที่สุด
อะไรคือการที่มุด
และทั้งหมดนี้คือภาพความสนุกสนานจากพวกเขาเหล่า Hormones The Next Gen ใครจะได้เป็นฮอร์โมนวัยว้าวุ่นตัวจริงในซีซั่นสอง ติดตามได้ใน Hormones The Next Gen การค้นหาวัยว้าวุ่นรุ่นใหม่ครับ